เจ้าเป๋จะมาช่วยแม่ ทำสวน ใช่ไหม ฮะ ไปเลาะไหนมา เป๋ไปเลาะไหนมา อืม แม่ทำเสร็จแล้วนี่ แม่ทำเสร็จแล้ว อ่ะปืนเลย ปืนเดิน เอาปืนเดินเลย เอาปืนเดินปืนเดิน ไอ้นอนอยู่ข้างบนไอ้บ่มาเล่น เอาปืนเดินเลย นั่น เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนไปเลาะไหนมา อ้วน อ้วนไปเลาะใส่มา ฮะ อ้วนไปเลาะไหนมา สนุกสุขสำบาย สนุกอยู่สนุกกิน อยากหยังก็ได้กิน ซื้ออาหารมาให้นี่บ่ว่าปลาว่าเนื้อ คันบ่อยากเคี่ยทิ่มโลด คุณป้าป้ามาแล้วป้าป้ามาแล้วป้าป้ามาแล้ว ป้าป้ามาแล้ว ป้าป้าเลิกงานแล้ว ป้าป้าเลิกงานแล้วไปหาป้าป้าไปให้ป้าป้าเนื้อกินให้กินได้ เอาปืนเดิน เอาปืนเดินเลย ไปเร็วคุณไปหาป้าป้าไปคุณไปเลย ไปเร็วคุณ คุณ คุณป้าป้า ไปหาป้าป้าไปเร็ว ไป น่าได้ยิน เจ้าของบ้านไปเลย เพิ่น หาป้าป้าเร็ว กวดได้แค่นี้ มืออื่นมันก็หล่นอีก ต้นแอปเปิ้ล จึงดึงจึงดึง นี่นี่นี่ ลูกไส้ก็เลิกงานละ ทั้งสองคนคลิปนี้จะไว้แค่นี้ก่อนค่ะ